ครับท่านผู้ชมครับผลปรากฏว่าที่เราไปเดินดูนะครับในฟาร์มปิดเมื่อกี้นะครับของน้องช่างมันจะมีขี้ไก่อยู่เยอะมากก็สอบถามว่าเอาไปทำอะไร
ครับ ทำปุ๋ยสิ
ผลปรากฏว่าเอาไปทำปุ๋ยใส่ต้นไม้
อืม
นะครับปรากฏว่ามันออกดอกออกผลบอกงามมากๆนะครับเรามาพบกับเจ้าของฟาร์มที่เอาไปใส่กับต้นไม้เลยดีกว่านะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นคุณพ่อของน้องช่าง
ถูกต้อง
นะครับคุณพ่อครับบอกกับพี่น้องเรานิดหนึ่งไอ้ขี้ไก่ค่อยที่เราผสมกับโกฟีดแล้วเอาไปใช้กับต้นไม้เนี่ย
อืม
มันเป็นยังไงไปใส่กับอะไร
อืมมันมันดีมากดีมากเพราะว่า
ครับ
ครับ
เรามันมันอ่าไปช่วยกระตุ้นกระตุ้นต้นพืชให้มันแข็ง
อืม ครับ
อืม
แรงขึ้น
ครับ
อ่าให้มันแข็ง
ผลปรากฏว่าเอาไปใส่กับอะไร
ใส่กับอ่ามะเขือเทศแล้วก็อ่า
มะเขือเทศ
มะเขือเทศเป็นไง
นะครับ มะเขือเทศมันเป็นยังไง
อ่าผลดกแล้วก็ไซส์เสมอ
โอ
โอ้
ไซส์เสมอ
เป็นกลายเป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยมไปเลยทีนี้
ครับ
นะครับ
แล้วเห็นบอกว่าเป็นไงนะดกไหม
อ่าดกดกดก
โอ้โห
โอ้โหดกมากด้วย
ดกมาก
นะครับนอกจากมะเขือเทศไปใส่อะไรอีกครับคุณพ่อ
อ่าใส่อ้อย
ใส่อ้อยตรงไหนเอ่ย
นี่ไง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 
ด้านหลังนี่แหละ
โอ้โหอยู่ข้างหลังเรานี่ครับนะครับ
โอ้โห
อ๋อนี่งามบอกว่าโอ้โหงามงามเฟื้อยล้มหลายรอบแล้วว่างั้น
อ้อยกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
มันงามจัด
อ่าอ้อยยังไม่ชนขวบเลยอ้อย
โอ้โห
อ้อยอยู่ประมาณเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
โอ้โหสวยเลยนะครับ
เหมือนกับเมื่อก่อนนี่เป็นเป็นขวบนะเป็นปีนะเนี่ย
เออ
อ่าครับ
โอ้โห
เป็นปีอ่า
ใช่ไหมฮะ
นะครับนี่คือผลนี่คือผลพลอยได้
ใช่ใช่
ครับ
หลังจากที่เกษตรกรได้เอาผลิตภัณฑ์ไปให้กับสัตว์กินหลังจากขี้ของเขาออกมาเป็นปุ๋ยก็ยังเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพอีกโอ้โหผลิตภัณฑ์โกฟีดนี่ถือว่าสุดยอดจริงๆ
ใช่ครับ นี่แหละครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของโลกวิทยาศาสตร์จากประเทศเกาหลีใต้
ครับ
ผลิตจากแร่แม็กซัมซุก
โอ้
นำเข้าโดยบริษัทบวรธนสินคอนเซอร์เวชั่นจำกัดเท่านั้นนะครับเราได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
นะให้จัดจำหน่ายให้กับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ทุกทุกภูมิภาคเลย
ครับ
นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่ออย่างสูงนะฮะอยากให้คุณพ่อช่วยแนะนำหรือว่าชักชวนสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เชิญเลยครับ
ครับ
อ่าท่านไหนที่เลี้ยงเลี้ยงสัตว์หรืออ่าต้องการแบบช่วยลดความเครียดของสัตว์ต่างๆเนี่ย
อืมครับ
อ่าใช้ใช้ใช้ตัวนี้โกฟีด
โกรฟิต ครับผมตอบโจทย์ได้เลย
ครับ ครับตอบตอบได้เลยว่าอ่าเห็นผล
อืมโอเค ครับแล้วก็นอกจากนั้นเอาไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้หมูขี้วัวเอาไปทำปุ๋ยเห็นผลกับพืชอีก
อ่า อ่าใช่
โอ้โหสองต่อเลย
มันจะมันจะเป็นธาตุอาหารเสริมเข้ามา
ครับไปบำรุงดินให้ดินสมบูรณ์อีก
ครับ
โอ้ได้สองต่อเลยโอเค
อะไร ครับผม
เอาละครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับกับผลิตภัณฑ์โกฟีดก็ถือว่าเป็นที่ตอบโจทย์สำหรับฟาร์มไก่ปิดที่นี่นะครับแล้วก็น้องช่างกับคุณพ่อก็ถือว่าประทับใจนะครับเมื่อกี้ถามน้องช่างแล้วสิบคะแนนให้กี่คะแนนเอาคุณพ่อบ้าง
อืม ครับ คุณพ่อด้วยอ่า
สิบคะแนนให้กี่คะแนน
ครับ
อ๋อให้ให้เต็มสิบเลย
เต็มสิบเลยครับอย่างนี้เลยเต็มสิบนะครับ
โอ้โห ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับผม
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครั
ครับขอบคุณคร บขอบคุณครับ
ับ